สวัสดีครับ อันนี้ผมอยู่ใน map obby นะครับ ที่เราต้องสังหารผู้เล่นคนอื่นนะครับ สามารถสังหารผู้เล่นคนอื่นได้นะ หรือสามารถจัดการผู้เล่นคนอื่นครับ เพื่อที่จะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ครับ ซึ่งอันดับหนึ่งตอนนี้สองคิวนะ อันดับสองก็สองคิวนะ แต่อันดับหนึ่งคือเขาน่าจะสองคิวก่อนนะ ตรงนี้เป็น safe zone สามารถฆ่ากันได้นะ เอาเฮ้ยเกือบโดนไปแล้วนะครับหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะก็จะเป็นแบบเออที่เราต้องไปเอาเออตอนนี้คนมันน้อย ตอนที่ผมมาเล่นนะครับ คนที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับ สามารถยิงเราได้เนาะ ยิงผมไม่โดนหรอกเนาะผมตกเอ้าแล้ววะมันมี safe zone นะผมไม่สามารถไปได้เลยเนาะแบบหมายถึงแบบฆ่าคนไม่ได้เลยนะตรงนี้ครับเดี๋ยวผมเล่น obby ให้ดูเดี๋ยวโคตรเซียนอ่ะกดไป ไป ไป เล่น obby เดี๋ยวนะทุกคนผมเล่น obby โคตรเก่งอ่ะไม่ทำไม obby มันง่ายจังวะเอ้าเก็บตก ไม่แต่ทำไมมันง่ายจังวะโอ้ง่ายเกินพี่ดูดิปกติผมเคยเจอแกแบบกระโดดอย่างนี้แต่อันนี้มันเดินเฉยครับตอนนี้ครับเรากระโดดอยู่บนกระถางต้นไม้นะครับไม่มีใครมาเล่น obby เลยเหรอเดี๋ยวผมนะเล่น obby ก่อนนะครับก่อนที่จะค่อยไปสังหารคนเนาะ โอ้ง่ายจ้า เอ้าตกได้ไงวะ เปลี่ยนเป็นมีดก่อน นะครับคือ safe zone อยู่นะ ตรงนี้นะ safe zone นะ ออกไปปุ๊บ ไม่ใช่ safe zone แล้ว เก็บไปหนึ่ง อ้าวได้ได้ได้อ้าวอ้าวได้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 นะได้คิวสองนะ คิวสองนะ อ้าวเรียบร้อยโอ้ไอไก่เอ้ย โอ้ไก่น้อย เดี๋ยวแบบนี้คือมันแบบเอ้าอะไรวะ มัน แบบนี้ครับก็ มันก็จะสามารถ สังหารเออ ผู้เล่นคนอื่นครับ ผมต้องสังหารคนนี้ก็ได้ อ้าวเรียบร้อยไอ้ไก่ เนี่ยมันโผล่มาแบบนี้ก็โดนนะครับแค่แค่ไม่ว่าจะร่างกายส่วนไหนผ่านมา ผ่านมานิดหน่อยก็ตายนะ อ๋อตาย แตกไปหนึ่ง คือชาลบลีกชาลบลีก ชาลบลีกชาลบลีกลบลีกแล้วก็ฝุ่น เฮ้ยไอ้ไก่เอ้ย ผมฆ่าไปเจ็ดคนแล้วนะ อีไก่เอ้าแล้ว มีตังอยู่ สองพันเอ้ยเจ็ดพันสองร้อยพูดผิด โดนแน่คนนี้โดนผมแน่ ออกมาดิ ตายปีไก่ ไก่น้อย เอ๊ะอะไรวะ ไก่น้อย อุ๊ยอะไรวะอุ้ย ได้ คอยดู เรียบร้อยเรียบร้อยโดนผมแน่ อะไรวะ ยังไม่ทันตั้งตัวนะครับ ผมเก็บหมดอะ ผมเก็บหมดอะ เอ้า อะไรวะ เอ้ามันเอ้า ผมต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ก่อนที่จะไป ใครมันใส่กันอยู่วะ สวย มา มานี่ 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 อ่า ยิงให้ได้ดีนะจริงก็ยิงให้ได้ดิ ตายนะ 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 ตายเรียบร้อย ทำเพื่อ เอ้า โดนอีกแล้ว ไปว่าใช้ปืนมันเก่งจังวะ เดี๋ยวเจอ ไม่ยอมแพ้หรอก เอ้า อะไรวะ ทุกคนมัน แบบคนอื่นนะที่เป็นผู้เล่นนะเขาโคตรโหดเลย ใครอ่ะ เอ้าผมตายโอ้ ได้ อย่าให้ผมเปิดร่างจริงนะ เปิดร่างจริงนะปิวหมดเลยนะ เอ้าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวผมเขาเขาเดินพยายามจะออกมาข้างผมเชื่อว่าผมก็เดินเดินเข้ามาพอดีไม่ใช่ สวย อะดีอยู่นะผมอยู่ที่สามนะ ใครไม่น่าได้เจ็ดคนโอ้ เอาสวยสวยไปไหนอะเอาไปไหนอะ เอาเปล่า ลองเป็นอะมือปืนนะ โอ้ยผมเป็นปืนไม่เก่งเลย ผมไม่อยากเป็นปืนละ ใครเอาบ้างอ่ะ สวย ผมรู้มันคิดอะไรอ่ะ ผมรู้แล้วว่ามันคิดอะไร เอ้า ได้เอ้ย อันดับสองมันก็สามคิวแล้วอ่ะ แล้วผมว่าแล้วโดนแซง เดี๋ยวมันเจอ จะเจอความสดชื่น เอาเฮ้ยอะไรวะ ลืมกดถือมีดโอ้ ผมแบบมีวิชาลับเหรอครับวิชานี้มันโหดมาก มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมันเป็นแบบนี้ ผมต้องฆ่าตัวข้างบนให้ได้ก่อนเว้ยแล้วมันจะเป็นวิชาที่โหดมาก ผมเก็บได้เป็นสิบอะ ตอนนั้นอะสิบสองคนอะตอนนั้นอะ สวยยังไงในวิชาเนี้ย นั่นนะ มีคนมาก็กระโดดฟันเลย เฮ้ย แพ้ตัวนี้โอ้ไอไอราชา ไอราชาไก่เอ้ย เดี๋ยวเจอ อะไรวะแมปอะไรวะเนี่ย ออบบี้สู้คนเหรอ สู้กัน เดี๋ยวเราไปเล่นออบบี้ดีกว่านะแบบนี้มัน มัน มันคือแมปออบบี้นะ มันไม่ใช่แมปต่อสู้นะคะมันคือมันคือแบบออบบี้ที่แบบสามารถต่อสู้ได้นะคะ ก็อยากให้ผมเล่นแมปอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เอ้าอะไรวะ ได้ครับจบไปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาเล่นต่อ